แก๊งชื่ออะไรนะพี่เผา
กำลังโหวตกันอยู่
ฮะ
กำลังโหวตกันอยู่
จะทำแก๊งเหรอ
yes sir
เยเดอ ยังไงสิอะไรยังไงไหนเล่า
อย่าไปบอกใครล่ะ
บอสเอามาแล้ว อยู่ไหมครับ โหลโหลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลมาละ
บอสเดี๋ยวให้หนูเอาไปโอนให้พี่เผาก่อนไหมพี่เผาเขาจะเอารถคันนี้ด้วย
ฮัลโหล ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินนี่หนูไหม
เรียได้ยินไหม
สวัสดีค่ะพี่อาชิตาสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีพี่ทุกคนนะคะสวัสดีนะครับ ได้ยินหนูไหมได้ยินหนูไหม มานานหรือยัง
สาธุได้ยินปะ
มาได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ ฮัลโหลได้ยินหนูไหม
ฮัลโหล
ได้ยินได้ยินได้ยินโอเค
อ่ะดีละ
ก็เดี๋ยวลีอาไปโอนรถพี่เผานะที่เขาจะเอาไปใช้
ได้ได้ครับแก๊งชื่ออะไรนะพี่เผา
กำลังโหวตกันอยู่
ฮะ
กำลังโหวตกันอยู่
จะทำแก๊งเหรอ
yes sir
เยเดอ ยังไงสิอะไรยังไงไหนเล่า
อย่าไปบอกใครล่ะ หืม
อะไรยังไงไหนเล่า
ก็รวมทีมขึ้นมาใหม่ครับ
จะขึ้นยังพี่เผาจะขึ้นยัง
หืมก็เดี๋ยวรอเขาเปิดแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวรอดู line up ก่อน
พี่ถ้าแบบว่าหนูอยากยืมให้หนูสักอาทิตย์หนึ่งได้ไหมเพราะว่า
อ่านยัง
เอาแล้วรถที่เคียวสวยเขามีเยอะแล้วไม่เหรอ
อืม อ่าใช่เข้าใจแต่หนูกลัวมันมี story แล้วมันเบิกไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะเก็บตังค์ซื้อรถด้วย แต่ไม่เป็นไรพี่เอาไปก่อนก็ได้
อ๋อ
อะไรกันอ่ะ
ไม่ถ้าน้องใช้ให้น้องก่อนก็ได้ครับ
เพราะว่า ถ้าที่รู้
สตอรี่จะมาแล้วเหรอ
มี story อะไรอ่ะ ใครทำอะไรน้องอ่ะ
เท่าที่รู้ไม่ใช่มันเพิ่งขึ้นไอ้นี่ไงพี่นึกออกไหมแล้วก็
ไม่เห็นมี
story ที่เคยมีเรื่องเดิมอะเรื่องพายุอะพี่จำได้ปะ
อืม
เพราะหนูก็เห็นแล้วว่าเขาใส่สูตรแล้ว
อ๋อถึง
จะสุรติหิวนะ
ไม่แต่เรื่องพายุมันเขาจบขอโทษขอโพยกันไปแล้วมันไม่น่ามาหรอก
คือเขาไม่ติดใช่ปะ
เขาไม่ติดเรา
ไม่ มีอะไรอยู่หรือเปล่าล่ะ
โอเคถ้าเขาไม่ติดเดี๋ยวไปโอนเลยไม่หรอกหนูห่วงแค่นี้แหละพี่ไม่ใช่อะไรหรอก
ไม่มีอะไรอยู่หรือเปล่า เอาไม่พี่ก็ห่วงน้องเหมือนกันใครทำอะไรน้องพี่พี่ก็ไม่ยอมหรอก
อืม
เพราะว่าถ้าเขาติดเรื่องนั้นก็แสดงว่าเขาแบบก็ไม่แมนแล้วนะเพราะว่ามันจบไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วถูกปะล่ะ
ไม่หรือว่าถ้าเกิดว่าเรียคิดว่ามันจะมีอะเก็บไว้ก่อนก็ได้รถอะ
เออเก็บไว้เก็บไว้เลยเก็บไว้ก่อน
แป๊บนึงนะ
เพราะว่ายังไงพี่เผาก็ยังไม่ใช่ตอนนี้นี่ใช่ไหม
ครับรอรวมทีมแต่ว่าเอามาไว้ให้คนที่ อื่นๆใช้ด้วยไงแต่ว่าถ้าใช้อยู่ก็ไม่เป็นไร
อ๋อพี่พาจะไปตั้งแก๊งเหรอ
ใช่ครับ
เชดแก๊งกระถิ่นกะเพราอะนะ
เฮดโย เอาไงเอาไงเอาไปก่อนก็ได้เลยเพราะว่าพวกหนูก็ไม่ได้ทำอะไรแล้ว
ไม่ไม่ไม่น้อง ไม่น้องจะมีเรื่องว่าเคียวสวยมีรถกี่คันนะ
ไม่คือเราอะไม่รู้ไงว่าจะมีหรือเปล่าแต่ว่า
ไม่แล้วเคียวสวยมีรถเยอะไหม
มีเครื่องสวยอะมีอยู่แล้วแต่หนูแค่คิดว่าถ้ามันเป็น story ที่มันอาจจะเกิดกับน้องอะไรเงี้ยหนูแค่ห่วงมันตรงนั้นเฉยๆแต่ว่า
ไม่เอาที่เราตัดสินใจเลยพี่เคารพการตัดสินใจเราครับ
โอ้มันต้องถามพวกพี่ด้วยดิรถไม่ใช่แค่ของหนูคนเดียวนะ
ไม่มันจะมีเรื่องใช่ไหม
ไม่ถ้าเกิดเผื่อไว้ก่อนก็ได้
ไม่
เออเผื่อไว้เอาไว้ก่อนเลยอาทิตย์หน้าค่อยว่ากันถ้ายังไม่มีอ่ะ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันไอ้นี่ไงถ้าเกิดเขาคิดถ้าคิดว่าเขาไม่ติดใจอะไรก็เอาไป
ไม่เอาเก็บไว้ก่อนเลยไม่มีปัญหาชิว
เลย
ถ้าแบบในความคิดหนูหนูว่าเขาไม่ติดใจแล้วเพราะว่ามันแบบจบไปแล้วเรื่องนั้นอะแบบขอโทษขอโพยไปแล้วอะ
ไม่เขาอาจจะอยากเล่นหรือเปล่าถ้าเกิดเขาอยากเล่นมาก็เตรียม
อืมอืม
เออเก็บ
พร้อมไว้ก่อนก็
ซื้อ
เออ
ดี
เรื่องเดิมมาเหรอ
เตรียม เหลือดีกว่าขาด
มันก็ซื้อได้หมดอะเรื่องอะ
พี่สวัสดีครับบอส
อืมแต่ว่าหนูบอกเลยว่าถ้าเกิดรถอะไรอย่างเงี้ยจะใช้อะพี่ทักมาเลยหนูเข้ามาเอาเข้ามาให้ตลอดอยู่แล้วทุกครั้งอะถ้ามันมีคนทักมา
เนี่ยถามเจ้าตัว
บอสไม่สนใจผมแล้วเหรอ
ไม่ครับน้องน้องเหนือเคส
โอ้ ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกขนาดเนี้ยเรียกหลายรอบเลยพี่ยังไม่สนใจผมเลย
น้องเหนือเคสโกโปรซะด้วย
อย่าเด้อ
สวัสดีครับสาธุดูไว้ เห็นได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะเข้าแล้วไม่ใช่เหรอ
เข้าอะไรเขาไม่รับกู
ไม่เห็นจะบอกหนูเลย
อ๋อก็คือนี่
สาธุดูไว้
ที่บอกว่าใส่เสื้อขาวก็คือแบบเตรียมตัวแล้วใช่ไหมคะ
ก็คือจะไม่บอก
ใช่ครับใช่
ไปทำใจให้สีขาวใช่ไหมคะ
กันเลยใช่ไหม
ไม่ได้ spoil ครับ
ไม่น้องก็เก็บไว้อาทิตย์นึงก่อนก็ได้แล้วอาทิตย์หน้ายังไม่มีค่อยเอามาก็ได้ครับ ไม่เป็นไร
พี่พาพี่ไปทำอะไรอ่ะพี่
ได้ครับพี่ได้
หืม ทำแก๊งไง
พี่จะไปทำอะไรอ่ะ
ทำแก๊งไงกับน้องๆที่ยังอยู่ไง
อ๋อ
เอาไงเหนือกันพี่ไปโอนให้เหนือเลยนะถ้างั้นอะรถอะ
เอาโอนให้ผมทำไมอ่ะ
ก็ให้เหนือถือไว้ก่อนไงเผื่อมี story
ไม่เอาไม่เอาเก็บไว้ที่พี่ไง
โอ้ยงั้นพี่เผาปะเดี๋ยวหนูโอนพี่เผาเลย
ไม่เอาไม่เอา
โอ้ยกูเอาไปขับจกปูนก่อนละกัน
ไม่
เออบอสเอาไปก่อนปะ
อะไรพี่จะโอนให้ผมทำไมก็เดี๋ยวพี่มาเบิกอะไรเงี้ยจบ
ไม่คือมึงเข้าใจไหมเวลาถ้ามันมีเรื่องขึ้นมาพี่ก็ไม่ได้สะดวกจะมาให้ตลอดนึกออกไหม
อ้าวแล้วผมก็อยู่กับพี่ไง อ่าโอเคโอนมาไว้ที่ผมไปเรียก admin center เลย
โดนวันนี้ได้เหรอ
ไม่ได้
มันแจ้งตรงไหนวะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ดิใช่ป่ะ
มันวันนี้อะไรอ่ะ
วันนี้วันเสาร์ปะ
วันนี้ได้อยู่วันนี้ได้อยู่
เพราะว่าไม่สามทุ่มนี่บอกสามทุ่ม รอหลังแอดดับก็ได้พี่
โอ้หัวจะปวด
ไม่เป็นไรหรอกไปว่าไปผมดีกว่าเศร้าด้วย ช่วงเนี้ย
พี่ซิปโรงพยาบาลกัน
ได้แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่มาเอา
ได้พี่เผารถได้ถ้าจะใช้อะพี่ทักหาได้ตลอดเลย
ผมเศร้าพี่
ได้ครับ thank you
ได้
ครับครับ
บอสผมเศร้า
มาเดี๋ ยวผมรีบไปจกปูนก่อนนะเดี๋ยวผมไปละ
สาธุดูไว้เผาโอเวอร์ พี่เผาตั้งจริงด้วย จริงเหรอเขาตั้งแก๊งเหรอ เล่าไหนเล่า ถ้ามาอีกก็น่าจะแน่นใช่ปะแต่น่าจะอบอุ่นมากเลยนะ เออเมื่อกี้หนูเหมือนเห็นซออยู่แป๊บนึง
บาง ก็มีความอย่างว่าวันที่เขาไปตั้งแคมป์มาก็มีความรู้สึกว่าแบบ คิดถึงเยทีตอนที่เราแบบไปนั่งคุยกันที่สระน้ำแบบ
อืม
ใช่ใช่
ริมทะเล
จริงเพราะวันนี้พี่ไปนั่งดูรูปเก่าๆแบบไอ้เหี้ยของแก๊งเราแม่งก็
ก็มีความคิดถึงเหมือนกัน
แบบซึ้งแบบน้ำตาคลออยู่นะ
จริงก็รู้สึกแบบที่พวกพี่เขาไปคุยกันอะไร
แล้วสรุปมีใครบ้างพี่
เนี่ยพี่กำลังรวมรวมอยู่ครับแต่ก็มี
เงี้ยก็รู้สึกแบบ คิดถึง
แน่ๆนะเกือบ10แหละ ส่วนใหญ่ก็เป็นคนเก่าๆแหละแล้วก็เป็นฝั่ง
จะมีเวลาจริงๆใช่ไหม
ไม่พี่รอบนี้พี่จะคัดแต่คนที่แบบพร้อมเลยใครลังเลไม่ต้องเข้าครับ
ก็คือนี่จะทำแบบจริงจังเลยปะหรือว่ายังไงนี่
แบบ จริงจังดิ
ปาแบบหนักๆเหมือนเดิมใช่ไหม
บอกแล้วว่า
แป๊บนึงนะ
ไม่ฟาร์มหนักไม่รู้เพราะว่าก็3 ชั่วโมง 2ชั่วโมงเหมือนกัน
แป๊บหนึ่งอันนี้หนูกำลังคิดแล้วว่าแล้วทำไมตอนนั้นที่หนูบอกว่าหนูจะทำเวทีต่อแต่กลับไม่มีแต่แบบว่าไม่ทำไม่อยาก
เออ
เอาพี่
ความ
ถามให้ทุกคนแล้วไม่เดี๋ยวก่อน
แต่อันนี้ทุกคนบอกว่าอยู่ๆก็อยากกลับมาทำ
พี่ ถามทุกคนแล้วว่า
ตอนทุกคนแบบอยากพักกันหมด
ไม่ดิพี่ถามทุกคนแล้วว่าเอาถ้าพี่มาทำต่อจะมีใครไหมก็เอาลีอาก็บอกไม่ทำไม่ใช่หรอ
ก็วันนั้นที่หนูบอกไม่ทำเพราะอะไรเพราะทุกคนแม่งใจโลเลหมดเลย
มีแค่หนูที่บอกว่าหนูอยากทำต่อเองอะ
สวัสดีครับทุกคน
นั่นแหละไม่เพราะว่าส่วนตัวพี่รู้สึกว่าแบบถ้า มีคนมาถามพี่ไงแล้วพี่รู้สึกว่าถ้าจะทำรอบเนี้ยคือถ้าจะมาหลอกแหละเหมือนเดิมหรือจะแบบครึ่งครึ่งกลางๆอารมณ์ก็ไม่ต้องทำอะครับแต่ว่า ถ้าจะทำใหม่รอบเนี้ยก็คือก็ต้องไปให้สุดทางอะครับ แบบไม่ใช่แบบไปเดือดหาเรื่องคนอื่นเลยนะแต่หมายถึงเราก็ทำให้มันเป็นครอบครัวแล้วก็อยู่กันไปนานๆอะ
อืม
เพราะว่าแล้ว ใครที่แบบลังเลหรือไม่พร้อมก็ไม่ต้องอยู่อะไรเงี้ยใครที่แบบ สมมติพี่ถามไปแล้วรู้สึกแบบเออยัง แบบคิดหรือลังเลหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องอยู่ครับ ก็ต้องทำใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ย แต่แรกๆก็ต้องแต่เดี๋ยวนี้มันก็ฟาร์มไม่ได้เหนื่อยเลยไง
ใช่มันก็ไม่ได้เหนื่อยมากพี่
สองสามชั่วโมง สองสามชั่วโมงก็30,000แล้วอะถูกป่ะ เมื่อก่อนเราแม่ง50,000อาทิตย์หนึ่งอะไอ้เหี้ยโคตรเหนื่อย
มันเหนื่อยจริง
เออตอนนั้นมันเหนื่อยแต่ตอนนี้มันรู้สึกว่าเออเฮ้ย มันดูได้เล่นขึ้นนะอะไรเงี้ย
ก็หนูบอกแล้วจริงๆเราไม่ควรยุบเราควรแบบตอนนั้นเราแค่เหนื่อยกับ
แล้ว
story เว้ยแล้วเรารู้สึกแบบ
ไม่
กังวลว่าจะไม่ไหวกับที่
ไม่คือถ้าตอนนั้นนะทุก
มัน
เข้ามา
คนบอ
ไม่ใช่แค่
ไง
กว่าจะต่อกันเหมือนกันหมดอะไม่มีโอยผมไม่สนุกโอยผมไม่อะไรนู่นอย่างนี้อย่างนั้นอะ
นั้นเว้ย อืม
นึกออกไหมพี่
อืมใช่อันนั้นน่ะมันก็เลยแบบนั่นแหละแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกก็เดี๋ยว
ก็หนูบอกแล้วว่าเราควรแบบไปพักกันแบบสักแป๊บแล้วค่อยแบบมาคิดกันอีกทีแบบทุกคนเพิ่งจบกับแบบ
แต่หนูไม่เสียดายนะพี่ที่หนูมาอยู่ที่เนี่ยหนูไม่เสียดายนะหนูพูดจริงๆ
ทองสุกมาแล้วทุกคนแบบ มันแบบไม่อยากแบบฟาร์มเพื่อแบบฟื้นตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็
คือ คือแบบ
แต่ว่าพี่ว่า
รู้ว่าแบบกฐินที่เข้ามามันจะ
มันถึงมัน move on
เซตใหม่
เยอะ
แล้วอะตอนเนี้ย
ที่จะทำเนี่ยพี่ว่าได้เล่น
เพราะว่าถ้าบอสออกแก๊งนั้นหนูก็
น่าจะได้เล่นครับ
ดีเหมือนกันฮัลโหลพี่หัด
เข้าไปหัดอยู่ในเมืองเหรอ
หนูอยู่โรงพยาบาล หนูอยู่โรงพยาบาลพี่หัดอยู่ไหนขับมารับหน่อย
พี่อาจจะเข้ามาบอกหนูนะพี่อาจ
พี่เนี่ยอยู่หน้าโรงพี่ถึงแล้วเนี่ย
อืม
โอเคเข้ามาเลย
พี่อาจไปอยู่ด้วยก็ดีนะ
หนูไม่ลังเลครับพี่หนูไม่ลังเลแล้วหนูก็แบบ
อืม
ไม่หนูไม่ลังเลอะคือตอนนี้หนูเข้ามาตรงนี้แล้ว
นั่นแหละเขาต้องถามแล้วแต่จริงๆส่วนหนึ่งที่แบบ
บอสสาธุเข้ามาฝาก หนูไว้กับที่นี่แล้วหนูก็โอเคกับพี่ๆเขาด้วยทุกๆคนเลย
ทำขึ้นมาใหม่เพราะแบบมันก็เผื่อคนเคว้งบางคนด้วยอะไรเงี้ยที่แบบ
เพราะพี่ๆเขาดีกับหนูทุกคนเลย
เขาตั้งใจจริงอะไรเงี้ยแต่บางคนที่หมดไฟแล้วก็ไม่ได้เอาเข้าครับ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
หัดสนเปล่า
พี่พาวสวัสดีครับสวัสดีครับ
หัด
ครับพี่
ทำแก๊งใหม่อะสนเปล่า
ใช่แพ้มั่งอ่ะไม่เป็นไรจริงๆพี่
แก๊งใหม่อ่ะพี่แก๊งอะไรอ่ะแก๊ง
หืม
จริงจังปะ
จริงจังจริงจัง
พี่อยากมีกล่องปะกล่องซ่อม หนูขอยืม
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
230
ไม่ดูแต่ไม่จริงๆแล้ว
พี่อยากเป่าอะไร
รวมคนก่อนขอดูสมาชิกก่อน
427
ถ้ามันแบบโอเคไปได้ค่อยทำครับ
Thank you
อุ้ยพี่หาดผมใหม่เหรอ
อยากเป็นแบบหนุ่มอ่อนหวานอ่ะแบบแบว
จริงเหรอคะเธอ
ทำไมเสียงเบายัง
เหนื่อยยังเล่นอีก
เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปตู้เกมอื่นก่อนเดี๋ยวผมมากิววอลก่อน
อันนี้เป็นแมวหรือเป็นเสือคะ
เป็นเสือครับ
จริงเหรอคะอยากโดนง่ำจังเลยค่ะเธอ
แต่หนูก็ดีใจนะที่เราจะตั้งแก๊งอะ
รถยังไม่ทำเรื่องใช่ป่ะงั้น
มี passion แล้วใช่ไหม
พี่ไปยกเลิกก่อนนะ
อะไรนะพี่
จะโอนให้เหนือไหม
โอนไปที่พี่เลยก็ได้ไปไม่เป็นไรหรอกมั้งเพราะ
ไม่ไม่ไม่
ก่อนที่คุยกับพี่ทิพย์หนูคิดว่าเขาคงไม่มี
ไม่
story หรอกมั้ง อืม เพราะว่า ถ้าไว้มีเดี๋ยวค่อยทำเรื่องเช่าก็ได้พี่ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ถ้ามีก็เอาไปใช้เลย
ไม่คือเราไม่รู้ไงว่าจะมีหรือไม่มีไงพี่โนไหม
อืม
อืม
พอบอกพวกพี่เอาไว้ใช้ทำงานดำด้วย มันต้องมีรถเร็วไว้ทำด้วยอ่ะ
ไทยทงไทเท ของฝั่งของพวกเราถ้าจะใช้ก็บอกนะเดี๋ยวพี่แบ่งกันให้
ไม่ไม่งั้นเอางี้ปะล่ะพี่ตอนเนี้ยพี่ยังไม่ได้ เออคัดคนถูกปะล่ะ
ไม่คือรวมได้เกือบ10แล้ว
พี่วิสเปอร์นะ
อ๋อ
สะพานแบบนี้
อืม
อืมแต่มัน เอางี้ปะล่ะสัก อีก5 วันถ้า ไม่5 วันดีกว่า อีกสักแบบสักพักแป๊บแป๊บแบบสักพักหนึ่งอะถ้าแบบไม่มีใครมาซื้อก็นี่ไปเลยเพราะยังไงอะหนูมองว่ารถของเคสอะคือพออยู่แล้วอะมันแบบเยอะมากทุกคนเขามี
ใช่
ใช่อันเนี้ยอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่พี่แต่ว่าจริงๆแล้วแต่ว่าถ้าอันเนี้ยเป็น part ของน้องของพี่เราทั้งสามคนอะเป็นน้องของพี่คือถ้าเราจะมีปัญหาอะไรกันอะพี่ก็เป็นห่วงเหมือนเดิมเข้าใจปะเพราะฉะนั้นอะพี่อะไม่รีบเลยเว้ยเรื่องเนี้ยเอาไปเคลียร์ตรงนั้นให้เรียบร้อยก่อน แล้วขาดเหลืออะไรก็บอกพี่หรือแบบใคร อะมีอะไรปัญหาอะไรแบบเกินตรงนั้นรับไม่ไหวก็บอกพี่พี่อยู่อย่างนี้เสมอเว้ย
เหมือนกันพี่ถ้ามีอะไรอะเขาบอกหนูได้เลยหนูพร้อมช่วยเสมอแต่ว่าตอนเนี้ยหนูไอ้ที่หนูคิดอะไม่รู้หนูคิดแบบว่าหนูแค่คิดหลายตลบเฉยๆเพราะว่าแบบเพราะหนูก็เห็น
อืม ก็เป็นไปได้อ่ะอันนี้ถ้า
อืมอืม
พูดในมูลกันตรงๆพี่ว่าก็เป็นไปได้แบบ
ใช่
มันก็มีสิทธิ์เกิดขึ้นนะ
เพราะไอเหนือมันก็จี๊ดอยู่ไงพี่นึกออกไหม
ไม่เพราะว่า
แบบ
มันเอางี้มันมีมูลอยู่ในหลายๆเรื่องอ่ะพี่ว่าก็
อืม
ระวังไว้ดีกว่าแก้ครับเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวหนูจะรีบแบบว่าฟาร์มเงินซื้อรถเร็วๆนี้แหละพี่จะได้แบบ ไว้เอาไว้ใช้ด้วย น้องมันเออ
อืม ซื้ออะไร350เนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวหนูจะซื้อ350
เออเพราะว่าเนี่ยตอนที่พี่มารวมใหม่พี่ก็ต้องดันรถดันคนดันอาวุธให้คน
เจ็ดเด้อ
ใช่แต่ว่าก็ ต้องมีสักคันนะเพราะ ไว้ประดับ นั่นนะฮะ
อยู่แล้วสามสามสองมันต้องเป็นของพวกมันต้องเป็นของพวกพี่อยู่แล้วพี่
ไม่ใช่แก๊งพี่มันควรมีแบบว่า รถแรงสักคัน
อืม
อืม มันต้องเป็นของพวกพี่อยู่แล้ว
เอ้ย หรือว่าจริงๆพี่แบบว่ามีเงินซื้อหนูไหม
หึอะไรนะ
เวอร์
<laughs> เปล่าหนูรู้สึกว่าหนูแบบใช้R32ไม่คุ้มเลยว่ะ
หมาย หมายถึงอะไรนะซื้ออะไรนะ
<laughs> เปล่าหนูแซวไงรู้สึกว่าหนูใช้R32ไม่คุ้มเลยว่ะ
ก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงรู้สึกว่า
แล้วทุกวันนี้ใครใช้อ่ะไอเหนือใช้ไหมเหรอ
ใช้ไม่คุ้มเลย
หนูเออมันใช้หนูว่าไม่ได้ใช้ <laughs> หนูอาสามสองรู้ป่ะพี่หนูไม่ทำงานดำเลยนะอาสามสองหนูขับไม่
เออบอกเหนือ
เออ
ได้
อะบอกเหนือเอาตามมาซื้อด้วยนะฉันฟาร์มตาเหลือกฉันได้นั่งตูดยังไม่ทันหายเหม็นเลย
อาสามสองเนี่ยคือหนูแบบเอามาโอนไว้ที่หนูใช่ไหมพี่เอาไว้เบิกให้ทุกคนใช่ป่ะตอนกลางวันก็ไม่มีใครจะทักมาหาหนูเลยว่าจะแบบว่าเออเบิกรถให้หน่อยคนที่ทักมามีแค่พี่เผาหรือแบบมีแบบบอสสาธุบอสสาธุว่าทักบ่อยสุดแล้วคนอื่นอะไม่มีใครมาใช้สักคน
เออ เออเออเออ อืม ไม่เขาเกรงใจไงจริงๆแล้วอ่ะ
พี่มันคือเรื่องของทุกคนจะมาเกรงใจอะไรอ่ะหนู
ไม่แต่หมายถึงมันเกรงใจบางทีแบบเราไปทำนู่นทำนี่อยู่กับแก๊งเข้าใจปะ
ไม่แต่จริงๆแบบว่าถ้ามาใช้อะก็มาเลยเพราะ
มันเป็นความรู้สึก อีกส่วนหนึ่งอ่ะ
เออมันของ
ไม่มันเป็น
ว่าแบบ
ทุกคนพี่
ทุกคนแบบตั้งหน้าตั้งตาโหฟาร์มไม่หลับไม่นอนกันเลยช่วงนั้นอ่ะ
ใช่
เล่ขายของขายอะไร
แต่นั่นแหละไม่เป็นไรก็เอาเรื่องของน้องให้เรียบร้อยก่อนก็ได้ครับ
ก็สักหนูขอสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้พี่หรือไม่ก็อาจจะ 4-5 วันอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว ได้ได้ ได้ไม่ไม่ลองดูก่อนเพราะว่าถ้ามีอะไร
อืม
ก็มีเรื่องก็ฝากอุ้มด้วยนะกัน
เชโดเพราะหนูก็คิดว่าถ้าเกิดมันมีเรื่องอุ้มไอ้เหนือมันน่าจะเอาสุดอยู่แล้วล่ะ
อืมนั่นแหละรู้ก็เก็บไว้ก่อน
อืม ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณจริง
ได้ลุยเลย
ๆแอบดีใจนะที่เราจะขึ้นแก๊งอะ เช
อืม
เดอ ปวดเมืองอีกแน่เลยเอาจริงๆนะถ้าไม่มีพวกเราอะเอาจริงๆนะเว้ยเมืองมันไม่เดือดเลยนะนี่เอาพูดจริงๆที่ตีกันตั้งแต่เอทีตั้งแต่แบบประชาชนอะไรเงี้ย
เติมไฟ เติมไฟครับเติมไฟ
เวอร์
มีไฟอยู่ช่วงนี้มีไฟอยู่
คิดให้ดีๆด้วยนะพี่เผาคิดหนูพูดเลยแล้วคิดให้ดีๆแบบคิดหลายๆตลบเรื่องทำแก๊งเนี่ยหนูก็เป็นห่วงไงเพราะสมมติสุดท้ายแล้วอะ
เรื่อง อ๋อกลัวกลัวมันออกมาเหมือนเดิมเหรอ
เออหนูกลัวมันออกมาเหมือนเดิมกลัวแบบสุดท้ายแล้วไม่มีเวลาไม่ว่างฟาร์มไม่อะไรอย่างงี้ไงพี่
ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องห่วงครับถ้าเป็นแก๊งพี่ครับไม่มีปัญหาแล้วหรอก
เวอร์เลยทีไม่ใช่แก๊งพี่เลยไหม
ไม่หมายถึงอ่ะถ้าแบบ
เอ้ยพี่
ถ้าเราไอ้นี่แต่แรกอ่ะ
มันมีเดี๋ยวนะเขาขายเท่าไหร่มันมีแก๊งหนึ่งอะจะประมูลR32 สุขุมวิทอะพวกพี่ฮานอะ
ใช่เหรอ
พี่ลองไปขอต่อราคาเขาดิเพราะพี่สนิทกับพี่ฮานอะถ้าจำไม่ผิดอะ
โทรถามเลย
เออเขาจะขายอะ
ตอนนึง
ตอนนั้นเขามาถาม
ไม่เราจะไปประมูลทำไมอ่ะเราก็ต้องโอนคันนี้ให้พวกเอทีอยู่แล้ว
ไม่ก็ ไม่หมายถึงคัน
ไม่เผื่อเขาจะเอาไปใช้สองคันเลยไง
เผื่อ ไม่เผื่อเคียวสวยเอาไง เดี๋ยวลองถามราคาก่อนแล้วกัน เนาะไม่อยู่อ่ะ
นั่นแหละพี่คือหนูอะไม่ใช่อะไรหรอก หนูเป็นห่วงเหนือมัน story มันจะซื้อมันซื้อกันง่ายจริงๆเรื่อง story อะ
นั่นแหละ ไป ทำ story อะไรให้เสร็จก่อนก็ได้ครับ
ครับพี่ได้เลย
ได้ฝากดูแลเหนือด้วยนะ
โอ้ยภาระไอเนี่ยหนูบอกเลยตอนเนี้ย จะล่อง
มันดื้อหน่อย
โคตร พี่พาเอาจริงๆทักมาหาหนูบ้างเด้อ
เอาน้องป้าเหมือนหนูมีลูกอะตอนเนี้ย
อะไรนะ
เออ
เหมือนหนูมีลูกอะตอนเนี้ยทั้งยีราทั้ง
อ๋อ
เออ
เหนือ
ฮะ
<laughs>
จริงเลยมันหนูมีลูกอะ
อะไรนะ ใช่เหรอพี่สลีปใช่ลีอาดูอยู่นั้นด้วยเหรอ
ใช่
ลูกลูกอะไรนะลูกกระลำอ่ะนะ
มามาหิวข้าวด้วยค่ะมามา
อ๋อ ไม่ใช่ ไม่น่าเลย
ไปมีตอนไหนวะ เอาตั้งแต่บ้านกูอะนะ
ไม่ ดูดิซะไม่ไม่ใช่
มามาหนูหิวข้าวเลยค่ะ
ถึงว่ารีบไปอยู่แก๊งแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องไปแอบกันตรงปิ่นเกล้าแล้ว
เขาจะสร้างลงสร้างลูกกันแล้วเดี๋ยวนี้
เออเมื่อไหร่จะมีอ่ะ จนพี่จบไปละเรื่องหนึ่งยัง
แล้วเป็นยังไงพี่เผากับผู้หญิงคนคนเนี้ยเขาดีไหม
ไม่รีบไงเออ เอาตรงป้ากลัวเหมือนแบบนิดนึงก็แบบเห็นของพี่แล้วก็แอบกลัวจริง
หมายถึงใหม่หรือเก่า
เรื่องพี่อะ
หมายถึงใหม่หรือเก่า
โอ้ยโอ้ยถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราต้องมานัดคุยแล้วข้างหลังอะอย่าพึ่งเลยถ้างั้นอะเดี๋ยว
เอาทั้งใหม่และเก่าได้ไหม
airdrop เสร็จมาคุยกันคิดปะ
โกอยู่เปล่า
หนูโกเอ้าคุยได้ปะทำไมอ่ะก็เออทำไมอ่ะ
อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว
ทำไมอ่ะ พี่เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึง
ไม่ได้
เดี๋ยวหนูไปเตรียมเล่น airdrop ก่อน
ขำ
พี่เผาพี่เผา เดี๋ยวเสร็จ airdrop เดี๋ยวไปหา
เอางี้ ดึกๆเลย
ทำไมมันต้องปิดเสียงขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับ
ไม่
ฮะ
ดึกๆเลยดึกๆเลยดึกๆเลยดีกว่าดีกว่าดีกว่า
โอเค โอเคครับ
เฮียเฉียวรถกูด้วย
เดี๋ยวหนูมาหนูมาพี่
เฮ้ยแต่ว่าไม่
คะ
แต่ถ้าเหนือ มีเรื่องอะไรบอกพี่นะ
ได้พี่
พวกเราอ่ะเราสามคนอ่ะ
ถ้าไม่ไหวจริงๆหรืออะไรยังไงอะเดี๋ยวหนูจะไปขอความช่วยเหลือจากพี่โอเคไหมแต่หนูไม่อยากเอาเรื่องมาให้พวกพี่เดือดร้อนหรอก
มี underground อยู่ตรงนี้นะครับ มี underground อยู่ตรงนี้นะครับ
เย็นเด้อพี่แมงโคตรเท่ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ได้เลยน้อง
ขอบคุณครับ
โอเค
ครับ พี่เขาแม่ง คอยช่วยเหลือน้องตลอดอะบอกเลย